จุดเปลี่ยนดีกว่านะเรียกว่าจุดเปลี่ยนและจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่าง
ครับ
ทีนี้แม่ผมอ่ะจะพายเรือข้ามจากอีกฝั่งหนึ่งจากบ้านไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นวัดระหว่างที่พายเรือไปเนี่ยมันมีเรือวิ่งมา มันมีคลื่นแต่นี้เรือเนี่ยได้จม
คราวนี้ผมถามหน่อยอย่างองค์ของอากงของพี่พจน์เนี่ย
ครับ
มาเพื่ออะไรมีภารกิจไหม
ภารกิจหลักๆเนี่ยนะภารกิจหลักๆเนี่ย
นี่คือกระบองของ อากงเหรอ
ใช่ครับซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยคือสิ่งที่ได้มาเนี่ยต้องเป็นครูบาอาจารย์หรือคนที่นั่นเขาให้เหมือนอย่างที่อาจารย์ที่ให้
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด
หลายคนชอบบอกอยากเป็นลูกหลานอากงต้องทำยังไง
คือถ้าอยากเป็นลูกหลานเนี่ยหนึ่งก็คือว่าเรามีอากงที่บ้านหรือจะเป็นองค์หรือจะเป็นรูปหรือจะเป็นชื่อ นะครับหรือจะไม่มีแต่เรามีจิตที่เรานึกถึงจุดธูปไหว้ จุดธูปไหว้การที่เราจุดธูปไหว้อากงเนี่ย เราถือว่า
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง